สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเพราะผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะครับเนาะวันนี้ก็อาจจะลงคลิป late หน่อยนะครับ late มา1วันนะครับเพราะว่าเมื่อวานก็ไม่ได้มีเวลาทำก็เลยมาจัดให้ผู้ชมในวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันจันทร์แล้วก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับของใครหลายคนเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นเกมใหม่ประจำสัปดาห์ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับหวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็ใครที่ชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองเพื่อไม่ให้ไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย ก็มาอยู่สำหรับเกมแรกกันนะครับเกมแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Line Monster Farm นะครับสำหรับเกม Line Monster Farm นะครับจะเป็นเกมแนวเลี้ยง monster นะครับที่จะให้เราเนี่ยเลี้ยง monster เพื่อไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นซึ่งตัวเกมเนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างสนุกแล้วก็เล่นง่ายๆเล่นเพลินได้นะครับซึ่งตัวเกมนะครับยังมีระบบต่างๆที่ให้เราไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับมีทั้งระบบที่ต่อสู้กับเพื่อนหรือว่าต่อสู้ตามภารกิจด้วยเหมือนกันก็มีทั้งตัวของระบบเปิดกระชับปองอัปเกรดตัวของ monster ให้โหดขึ้นก็ได้หรือว่าจะเป็นการเล่นกับเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะครับก็ภาพกราฟิกภายในเกมค่อนข้างสวยงามมากๆเกมนี้นะครับจะเป็นรูปแบบการเล่นระบบแนวตั้งนะก็คือใครที่ถนัดมือเดียวเล่นมือเดียวก็เกมนี้ตอบโจทย์มากๆแล้วก็ monster ภายในเกมค่อนข้างที่จะมีเยอะมากมายมีการผสม monster ด้วยนะครับเกมนี้ยังไม่มีใน store ไทยมีเฉพาะใน store ต่างประเทศหรือว่า store ญี่ปุ่นเล่น store นอกก็ไปโหลดเล่น store นอกได้นะ ที่ชื่นชอบเกมแนว Angry Birds อยู่แล้วแล้วก็มาหาเกมมาใหม่ที่เป็นแนว Angry Birds อยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Angry Birds Kingdom นะครับสำหรับเกม Angry Birds Kingdom นะครับจะแตกต่างจาก Angry Birds ทั่วไปแบบสไตล์แนวใหม่นะครับก็คือมันจะเป็นแนวสวมบทบาทนั่นแหละเดี๋ยวก็คอนเซปต์ของ Angry Birds ก็ยังไม่หายไปนะครับก็คือเราเนี่ยจะโยนตัวของ Angry Birds ไปนะครับแล้วก็ให้มันไปต่อสู้เอง Angry Birds ก็จะตีเองเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมให้เราเนี่ยผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับยิ่งผ่านด่านไปเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีศัตรูที่เก่งกาจเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเกมยังมีระบบการเปิดกาชาเพื่อจะให้ตัวของ Angry Birds ของเราเนี่ยได้การอัปเกรดด้วยมีการสร้างเมืองด้วยเหมือนกันนะครับก็สำหรับใครต้องการจะเล่นนะครับเกมนี้ก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะ โอเคนะครับ เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวแอคชั่นกันบ้างนะสำหรับเกมแนวแอคชั่นนะครับก็มีชื่อว่า The Legend of Tianding นะครับสำหรับ The Legend of Tianding นะครับจะเป็นเกมแนวสไตล์แอคชั่นบวกผสมแนว side แล้วก็ soloing นะครับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องบวกผสมแนวต่อสู้เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับจะพูดเรื่องราวที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นผู้ที่ผดุงความยุติธรรมในยุคสมัยยุค 2020 นะครับซึ่งก็อารมณ์คล้ายๆเกมแนวสไตล์กังฟูแหละต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยสู้กับเหล่าร้ายนะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีบอสต่างๆให้เราไปเจอกันก็เยอะแยะมากมายเลยแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปเนาะเรายังสามารถใช้ skill หรือว่าปัดกระสุนอะไรต่างๆก็ขึ้นอยู่กับเราได้ด้วยเหมือนกันนะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินด้วย ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนววางแผนกลยุทธ์แล้วก็มองหาเกมแนววางแผนกลยุทธ์มาใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Base of War นะครับสำหรับ Base of War นะครับจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยไปวางแผนกลยุทธ์ทำสงครามเล่นกับผู้เล่นแบบเรียลไทม์ก็เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้ แล้วก็ตัวเกมนี้ครับยังสามารถอัปเกรดตัวละครของเราหรือว่าทหารของเราให้มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นได้เหมือนกันนะครับเนาะยิ่งเราเนี่ยเล่นไปนานเท่าไหร่นะครับยิ่งมีการอัปเกรดเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ายิ่งเงินเยอะก็มีการสร้างอะไรต่างๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับมีระบบการเปิดกาชาด้วยนะครับมีระบบการสร้างทหารที่โหดด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเป็นเกมที่เล่นสนุกอยู่เหมือนกันนะครับผม ที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสไตล์ roguelite RPG แล้วก็เป็นเกมใหม่น่าเล่นเล่นสนุกสนุกเล่นเพลินอยู่นะครับก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Hero Survival IO นะครับสำหรับเกม Hero Survival IO นะครับจะเป็นเกม roguelite สุดมัน แล้วก็เป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกไม่กินสเปคด้วยนะครับตัวเกมนะครับจะให้เราเล่นจนกว่าเราจะตาย เราเนี่ยจะสู้ตั้งแต่ศัตรู1 vs 5 ไปจนถึง1 vs 1000 เลยนะครับเมื่อเรายิ่งอยู่เยอะเท่าไหร่ก็จะมีศัตรูที่แข็งแกร่งเพิ่มตามเยอะมากขึ้นแล้วก็ตัวละครนะครับจะมีตัวละครที่คุ้นหูคุ้นตากันอยู่ในตัวเกมนั้นก็คือเขาอาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากในเกมอื่นๆแล้วก็ทำมาเป็นตัวละครเหมือนกันนะครับเนาะแต่ว่าตัวละครไม่เหมือนนะครับก็อาจจะมีความน่ารักไปในตัวอยู่แล้วนะครับมีการอัปเกรดตัวของตัวละครของเรา มีการใช้อาวุธของเราด้วยยิ่งอาวุธก็มีตั้งแต่ดาบปืนก็ว่ากันไปนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ โอเคนะครับ ก็เราก็มาอยู่สำหรับเกมตำนานแล้วก็ไปเกมภาคต่ออย่าง Base to Base กันบ้างนะสำหรับ Base to Base นะครับจะเป็นภาคใหม่นะครับก็คือภาค Apocalypse นะครับเนาะก็สำหรับตัวเกมภาค Base to Base ภาคนี้ครับจะเปลี่ยนใหม่ค่อนข้างเยอะนะก็คือเราเนี่ยจะได้เล่นเป็นระบบ Open World นะครับแล้วก็ลงไปเอาชีวิตรอดอยู่ในโลกที่ล่มสลายจากพวกซอมบี้นะครับเนาะตัวเกมนะครับก็เป็นตัวเกมแนวจัดรูปแบบทีมนะครับจัดทีมตัวละครเพื่อไปสู้กับพวกซอมบี้ด้วยมีการรวบรวมทรัพยากรนะครับมีการตกปลา มีการประดิษฐ์สิ่งของเพื่อนำมาสร้างปืนของเราให้ได้เหมือนกัน รูปแบบตัวเกมก็เป็นระบบ Open World RPG นะครับภาพกราฟิกภาพ art นะครับแล้วก็ภาพมองในการเล่นก็จะเป็นภาพมองมุมสูง แล้วก็เราจะได้ควบคุมเหล่าสัตว์ต่างๆ ไปยิงกับพวกซอมบี้นะครับเนาะ นะสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นกันได้ หรือว่าใครที่อยากเล่นภาคก่อนๆก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นภาคก่อนๆได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับเกมต่อมานะครับก็ยังคงเป็นแนวสไตล์ Base to Base กันอยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Lumber Hero นะครับซึ่งตัวเกมนี้นะครับจะคล้าย Base to Base เลยนะก็คือเราเนี่ยจะรวบรวมเหล่าฮีโร่นะครับเพื่อไปสู้กับพวก monster หรือว่าออกไปผจญภัยนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวเกมนี้ก็ค่อนข้างจะแปลกใหม่ตรงที่ว่าเราเนี่ยจะรับบทเป็นนักผจญภัยไงไม่ใช่ตัวนักรบนะครับเป็นนักผจญภัยมีหลายสายให้เราไปเลือกเล่นนะครับก็มีตั้งแต่สายที่เป็นนักดาบนักเวทนักธนูนะครับแล้วก็มีการจัดทีมตัวละครด้วยเหมือนกันนะครับเนาะมีการสร้างเมืองด้วยนะก็คือยิ่งสร้างเมืองเท่าไหร่ก็อาจจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่ามีการอัปเกรดตัวละครของเราให้มีความสามารถที่เก่งขึ้นได้ แล้วก็ตัวเกมจะเล่นตาม quest เล่นตามด่านไปเรื่อยๆนะครับตัวเกมจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะสำหรับเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ
Wicked is the price. Why'd you run and hide? You can come inside. You're screaming my name.
เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนว Deck Card กันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า t a k e นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Deck Card Builder Card นะครับก็คือเราเนี่ยจะได้รับบทบาทเป็นพี่สาวที่จะไปช่วยน้องชายที่ถูกปีศาจลักพาตัวไปนะครับซึ่งเขาเนี่ยต้องเข้าไปในป่านะครับแล้วเขาเนี่ยต้องไปต่อสู้กับตัวของ ปีศาจให้ได้ ซึ่งในการต่อสู้ในเกมนี้ก็คือใช้พลังแห่ง Death Card นะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถเลือก Death Card ที่มีความเหมาะสมในแต่ละด่านเพื่อจะไปต่อสู้กับพวกปีศาจนั่นเอง ภาพกราฟิกภายในเกมจะเป็นภาพกราฟิกแนว art นะครับเกมนี้จะเล่นเป็นด่านไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆแล้วก็จะมี turn ของใครของมัน มีการโจมตีการป้องกันเขาแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยจะจัดอะไรยังไงให้เหมาะสมเนาะแล้วก็การ์ดเนี่ยจะมีมากถึง100กว่าใบเลยนะครับ มีศัตรูมากกว่า 25 ตัว ให้เราได้ไปเจอกันด้วยแต่ละศัตรูก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปด้วยเช่นเดียวกันนะ
You're screaming my name, we're lost in the haze. Baby, tell me, are you entertained? You're saying my name.
โอเคนะครับ เราก็มาอยู่สำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายกันบ้างนะครับ ซึ่งเกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเกมที่มาใหม่แล้วก็จะเปิดตัวในเร็วๆนี้สำหรับเกมที่มีชื่อว่า Viking List นะครับเนาะในเกม Viking List นะครับจะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์ทำสงครามของชาวไวกิ้งอันดับแรกนะครับ เรายังอาจจะยังไม่ได้ต่อสู้กับผู้เล่นหรอก ก็คือเราก็อาจจะสร้างเมืองกันก่อน เก็บทรัพยากรค่อยออกไป multiplay เล่นกับผู้เล่นหรือว่าไปสู้กับผู้เล่นให้ได้นะครับตัวเกมจะเล่นเป็นแบบ real time multiplay นะครับก็คือเราเนี่ยสามารถเดินหน้าไปสู้กับผู้เล่นได้เลยนะครับแล้วก็เขาอาจจะเห็นได้เลยอย่างนี้ตัวเกมยังมีระบบการเปิดกาชาด้วยนะครับเพื่อจะให้การอัปเกรดตัวของเราแม่ทัพของเราเนี่ยมีความสามารถที่เก่งขึ้น แล้วก็การสร้างเมืองภายในเกมนี้ค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างดี แล้วก็ค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยเกมนี้ยังมีระบบสภาพอากาศด้วยนะ แล้วก็ตัวเกมจะมีการฝึกมังกรโบราณด้วยนะครับ ใครที่ได้มังกรโบราณค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ ภาพกราฟิกก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่รอคอยที่จะเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยก็คือสามารถไปลงทะเบียนรอกันได้นะครับเกมนี้ยังไม่เปิดให้บริการแต่ว่าก็เปิดให้ลงทะเบียนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
Entertained, they're saying my name, calling me insane. I'm running like a bullet to the brain, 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 brain.
ใจคอคนที่ชอบเล่นเกมแนวชิวๆน่ารักหน่อยกันบ้างนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Crossing Causeway นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวสร้างบ้านรับเลี้ยงดูแลแมวจรจัดนะครับที่มีกราฟิกแนว artwork แล้วก็ตัวเกมนะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยสร้างบ้านเลี้ยงน้องแมวไปวันๆนะครับแล้วก็มีการดูแลน้องแมว มีการตัดเล็บให้เขามีการดูแลให้อาหารขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะบริหารจัดการอย่างไร แล้วก็มีการสร้างห้องด้วยนะ แต่ละห้องก็ขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของเราด้วยว่าเราเนี่ยจะเอาห้องไหนใส่ไว้ให้เขานะครับ ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นและก็เล่นสนุกสนุกไม่ต้องคิดมากอะไรเลี้ยงสัตว์ไปได้เหมือนกันนะฮะก็จากที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ เกมนี้ก็เปิดให้บริการกันไปเที่ยวร้อยแล้วนะครับเนาะก็ไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ
Brain, brain, brain.
Welcome to the carnival, the freaks come out to play. Shut your eyes, hear no cries, and we've got games to play. Welcome to the carnival.
โอเคนะครับก็เป็นว่างสลับ 10 เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับหวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมไลค์ก็ฝากตามกันไลค์ก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม